มาแล้วเลขลุงแป้นแอดโชคเงินให้มาหนึ่งสิงหาหกแปด
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะทุกคนมาช้าแต่มานะติวกันต่อกับการบ้านวิชาความรวยนะ อี พี ที่สี่แล้วค่ะมาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันนะคะแอดมินเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะทุกคนขอให้เฮงขอให้รวยและขอให้ออกตัวที่เรากาเลยนะคะมาถึงช่วงกลางเทอมแล้วค่ะบางท่านอาจจะกาข้อสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบางคนก็ยังยืนงงในดงเลขอยู่นะอ่ะมาดูกันที่การบ้านชุดนี้ดีกว่าค่ะทุกคนมาเริ่มกันจากใบนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่เนื่องจากว่าแอดมินเจอมาอีกทีนึงและเพิ่งจะนำมาฝากในงวดนี้นะคะถ้าดูจากภาพก็เหมือนจะเข้ามาแล้วสองงวดนะคะทุกคนตั้งแต่งวดที่ออกสี่หกต่อมาก็คือสองหกนั่นเองนะอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้เป็นงวดที่สามนั่นเองนะทุกคนแอดอสุนีบาทค่ะหนึ่งสิงหาคมให้มาเด่นไปที่เลขแปดนะคะจับคู่สองหางเน้นๆงวดนี้นั่นก็คือเลขห้าแปดกับเลขเก้าแปดนั่นเองอีกครั้งนะคะทุกคนห้าแปดกับเลขเก้าแปดเด่นไปที่เลขแปดมาลุ้นกันสองหางเน้นๆสำหรับงวดนี้เป็นงวดที่สาม หนึ่งสิงหาคมจะเข้าไหมเราก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะพูดถึงห้าแปด แปดห้าถือว่ามาตรงกันเลยนะคะกับชุดตัวเลขนี้ชุดตัวเลขนี้ก็ให้หางเดียวไปกลับนั่นก็คือเลขห้าแปด แปดห้านั่นเองนะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขของเฮียนันเฮียนันให้มางวดนี้หนึ่งสิงหาคมสามตัวบนฟ้าหางเดียวเลยนั่นก็คือเลขสี่เก้าหกค่ะและสำหรับชุดสองตัวลงล่างหางเดียวแขนแขนงวดนี้นั่นก็คือเลขศูนย์หกนั่นเองเป็นเลขของเฮียนันในงวดนี้หนึ่งสิงหาคมเรามาลุ้นไปด้วยกันว่าเลขของเฮียนันจะเข้าไหมนะคะและหลังจากนั้นเรามาต่อเนื่องกันกับชุดตัวเลขของลุงแป้นค่ะทุกคนลุงแป้นให้มาเรียบร้อยแล้วในงวดนี้หนึ่งสิงหาคมนะคะสามตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลขห้าแปดเจ็ดค่ะสองตัวเน้นๆไปที่เลขเจ็ดแปดค่ะตัวรองลงมาจะมีเลขสองหนึ่ง สามห้าและเลขแปดสี่นั่นเองแล้วก็มีเลขสามตัวท้ายด้วยนะคะนั่นก็คือเลขสองศูนย์เก้ากับเลขสี่สี่ห้านั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของลุงแป้นในงวดนี้อ่ะมาลุ้นกันว่าเลขของลุงแป้นจะเข้าไหมนะคะจากนั้นเรามาดูกันกับชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดตูนนั่นเองนะคะสำหรับงวดนี้หนึ่งสิงหาคมค่ะแอดตูนให้มาตัวจับคู่จะมีเลขสามหก สามเจ็ด เก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะสามตัวหางเดียวของแอดตูนงวดนี้นั่นก็คือเลขเจ็ดเก้าสามนั่นเองซึ่งก็ถือว่าเลขของแอดตูนนะคะมีสามเก้าเก้าสามนี้มาตรงกันเลยกับชุดสองตัวลงล่างหางเดียวของแอดเอื้อยลาค่ะแอดเอื้อยลาให้มาสองตัวลงล่างหางเดียวเน้นๆนั่นก็คือเลขสามเก้าเก้าสามเช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงชุดข้อมูลนี้ค่ะเป็นเลขจากแอดโชคเงินล้านนั่นเองงวดนี้ให้มาหนึ่งสิงหาคมนะคะทุกคนเด่นไปที่เลขศูนย์กับเลขเก้าค่ะทุกคนจับคู่จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม และเลข ศูนย์หก นั่นเองสังเกตเลยแอดโชคเงินล้านนะคะก็มีเลข เก้าสามสามเก้า หางนี้ตรงกันเลยกับชุดตัวเลขสองตัวลงล่างหางเดียวของแอดเอื้อยหลาค่ะและเลข เก้าสามสามเก้า ของแอดโชคนี้นะคะทุกคนยังมาตรงกันอีกกับเลขของแอดตูนแอดตูนให้มาก็มีเลข สามเก้าเก้าสาม เช่นเดียวกันถือว่า สามเก้าเก้าสาม ตรงกันหลายใบเช่นเดียวกันในงวดนี้นะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับชุดตัวเลขนี้นะคะและหลังจากนั้นเรามาดูกันกับชุดนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดเอกเมืองย่านั่นเองนะสำหรับงวดที่แล้ว สิบหก กรกฎาคมให้ สี่สอง กับ หกสอง มาเลขออก สองสี่ กับ สองหก ออกเป็นตัวกลับนั่นเองและนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของแอดเอกเมืองย่านะคะและสำหรับงวดใหม่ค่ะหนึ่งสิงหาคมแอดเอกเมืองย่าให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นชุดสองตัวรองล่างของเขานะคะงวดนี้จับคู่จะมี ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ฝั่งขวาจะมี เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และเลข เจ็ดหก นั่นเองสำหรับงวดนี้เอามาลุ้นกันว่าเลขของแอดเอกเมืองย่าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมงวดที่แล้วก็ถือว่ามาหมดเลยทั้งสองตัวบนฟ้าแล้วก็สองตัวลงล่างนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของลุงนินกันบ้างนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา สิบหก กรกฎาคมแอดมินไม่ได้นำมาฝากไม่เจอข้อมูลนะคะทุกคนเลขของลุงนินมาทั้ง สองสี่ แล้วก็เข้าทั้ง สองหก เลยนะคะทุกคนอ่ะมาหมดเลยทั้งสองตัวบนฟ้าแล้วก็สองตัวลงล่างนะคะและสำหรับงวดใหม่ค่ะแอดมินไปเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะหนึ่งสิงหาคมลุงนินให้มาชุดสามตัวจะมี เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดหนึ่ง และก็ เก้าแปดสาม นะคะสองตัวจะมีเลข หนึ่งสี่ หนึ่งหก แปดศูนย์ นะคะทุกคนรวมไปถึง แปดหนึ่ง แปดสาม และเลข เก้าสาม นั่นเองนะคะการชุดเบิ้ลเลข หนึ่งหนึ่ง นั่นเองค่ะสังเกตเลยเลขลุงนินก็มีเลข เก้าสาม เช่นเดียวกันรู้สึกว่าใน อี พี นี้นะคะเลข เก้าสามสามเก้า จะเด่นตรงกันหลายใบนะคะทุกคนเนื่องจากว่าสองตัวลงล่างหางเดียวแขนแขนแอดเอื้อยหลาให้ เก้าสามสามเก้า มาเพราะตามสถิติแล้วเลขของแอดเอื้อยหลาเข้าบ่อยเดินดีจริงๆกับทุกคนแล้วก็มีหลายๆท่านให้เลขนี้มาด้วยสำหรับงวดนี้ถือว่าเลขเด่นตรงกันที่ เก้าสามสามเก้า เลยอ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขของแอดลือลั่นสนั่นเมืองนะคะให้มาในงวดนี้หนึ่งสิงหาคมเป็นชุดสามตัวค่ะหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข แปดห้าสาม กับ แปดสามห้า อีกครั้งนะคะทุกคน แปดห้าสาม กับเลข แปดสามห้า สามตัวหางนี้เลยแอดลือลั่นให้มาอ่ะมาลุ้นกันหนึ่งสิงหาคมว่าชุดตัวเลขของแอดลือลั่นจะเข้าไหมนะคะรวมไปถึงใบนี้เป็นข้อมูลใหม่แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงฉายาของเขาแอดโจนั่นเองค่ะทุกคนแอดโจให้มาสำหรับงวดที่แล้วนะคะเขาบอกว่างวดนี้ทำได้เลขสองตัวจับคู่เขาก็ให้เลขสองสี่มาด้วยนะคะปรากฏว่าเลขก็มาสองสี่จริงๆค่ะและสำหรับงวดใหม่แอดโจให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งสิงหาคมเด่นไปที่เลขสี่นะคะจับคู่สองหางเน้นๆนั่นก็คือเลขสี่ สาม กับเลข สี่สี่ นั่นเองนะอีกครั้งนะคะทุกคน สี่สาม และ สี่สี่ สองหางเท่านั้นมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดโจจะเข้าไหมนะคะจากนั้นเรามาดูกันกับชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดนอหนูรู้เรื่องให้มาในงวดนี้หนึ่งสิงหาคมแอดมินขออนุญาตอ่านเฉพาะชุดสองตัวลงล่างนะคะให้มางวดนี้จะมีเลข สามสอง สามห้า สามเจ็ด สามแปด และเลข สามเก้า เด่นไปที่เลขสามนั่นเองซึ่งเลขสามนะคะทุกคนถือว่ามาตรงกันเลยกับแอดรัชนกมีโชคแอดรัชนกมีโชคให้มาก็มี เก้าสาม กับ ห้าสาม นะคะส่วนแอดนอหนูรู้เรื่องก็มี สามห้า และ สามเก้า เช่นเดียวกันเรียกได้ว่างวดนี้มี สามเก้า เก้าสาม เด่นตรงกันอันดับที่หนึ่งเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวแอดมินจะสรุปในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงในงวดนี้และสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดสินโคราชนั่นเองให้มาหนึ่งสิงหาคมค่ะสามตัวจะมี หกสามเจ็ด สามเจ็ดห้า และ หกเจ็ดห้า นะคะทุกคนสองตัวจะมี สามหก สามเจ็ด เจ็ดห้า และ เจ็ดหก นะคะทุกคนสองตัวเขาให้เน้นๆไปที่สองหางนี้นั่นก็คือเลข สามเจ็ด กับ เจ็ดห้า ที่เขาชี้ลูกศรให้อ่ะมาลุ้นกัน สามเจ็ด กับ เจ็ดห้า จะมาไหมและสำหรับข้อมูลใบนี้ฉายาแอดยืนค่ะแอดยืนให้มาในงวดนี้หนึ่งสิงหาคมเป็นชุดสองตัวบนฟ้านั่นเองนะคะจับคู่จะมี ห้าสี่ หกสาม เก้าศูนย์ และเลข หกสี่ นั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับชุดตัวเลขของแอดยืนแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆรวยๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยขอเป็นกำลังใจให้นะทุกคนบางคนอาจจะสอบไม่ผ่านหลายงวดอาจจะท้อก็เป็นไปได้นะคะแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะทุกคนเราสอบไม่ผ่านงวดที่แล้วอาจจะสอบผ่านงวดนี้ก็เป็นไปได้นะทุกคนชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะและสำหรับวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องแห้งๆมันหมานสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ